สวัสดีค่ะ บ่ายวันนี้ร้อนจัดมากเลยนะคะ เด็กๆก็มานอนรับลมกันอยู่ข้างนอกนะคะ วันนี้อากาศร้อนจัดมากเลยค่ะ เป็นอีกวันหนึ่งที่ร้อนนะคะ ก็มานอนเล่นกันข้างนอกนะคะ แต่ว่าดีที่ว่ายังมีลมอยู่บ้างนะคะ ยังพอมีลมนะคะ ก็มีผ้าใบคลุมกันแดดนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขาก็มานอนเล่นกันตอนกลางวันได้ สาวนำโชคเขาก็มานอนหลบอยู่ตรงนี้นะคะ ลูก นำโชค ลูกมองอะไรคะ <laughs> เห็นแม่อุดรูนู่นแล้วเห็นไหมนั่นอุดรูแล้ว พยายามจะลอดรูตรงข้างๆนะคะ ออกไปหนีไปเที่ยวข้างนอก แม่นาก็ อุดรูไว้หมด อุดช่องไว้หมดเลยนะคะ แม่นาก็ได้เอากระดาษลังนะคะ มาอุด กลัวทองแท้เขาจะปีนหนีไปเที่ยวข้างนอกนะคะ เพราะว่าทองแท้ปกติเนี่ย เขาจะเป็นตัวเดียวที่ ปีนออกไปข้างนอกได้นะคะ เนี่ยนะคะ เขาก็จะกระโดดความสูง แต่ช่องตรงนี้แมวเขาลอดออกไม่ได้นะคะ เพราะว่าช่องมันเล็กมากเลยค่ะ ถ่ายอย่างนี้มันดูกว้างนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเล็ก แต่แม่นาอุดช่องบนหมดเลยนะคะ ไม่ให้ทองแท้ออกแล้วค่ะ ชอบหนีออกนะคะ สาเหตุที่แม่นาจะต้อง ตัวนี้บังคับ ปิดช่องให้หมด เพราะว่า จะมีบ้านบริเวณแถวนี้นะคะ เขาได้แจ้ง เขาไม่ได้แจ้งหรอกค่ะ เขาตะโกนด่าออกมานะคะว่า ต่อไปนี้ถ้าเขาเจอแมวใครเข้าไปในบ้านเขาเนี่ย เขาจะวางยาเบื่อให้หมดเลยนะคะ แล้วในบ้านแม่นาก็เลี้ยงระบบปิดอยู่แล้ว แต่จะมีเจ้าดำทองแท้เนี่ยคนเดียวค่ะ ที่เขาจะออกไปชมวิวแล้วเขาก็จะไปเข้ามาในบ้าน แต่ตอนนี้แม่นาปิดหมดเลยค่ะ กลัวเขาตายนะคะ ทองแท้ซึมเลยเหรอลูกเหรอ เฮ้ย ถ้าอยากออกไปเดี๋ยวแม่จูงไปเอง ตอนเย็นๆจูงเล่นนะหางกระดิก คือเขาจะออกไปประมาณ5นาที10นาทีนะคะ แต่ทีนี้พอคนที่แถวๆเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะวางยาแมวเนี่ย แม่นาก็เลยอุดรูหมดเลยค่ะ อุดที่สูงๆที่ทองแท้เขาเคยไต่ออกได้ตัวเดียวนะคะ แม่นาก็ปิดซิลหมดเลยค่ะ ทีนี้ก็ทองแท้ก็เป็นระบบปิด 100% เลยค่ะ แต่คนอื่นนะเขาไม่ออกอยู่แล้วนะคะ มีทองแท้คนเดียว ตอนนี้ก็ออกไม่ได้แล้วแม่นาสบายใจแล้วค่ะ ตอนนี้เขาจะมีอาการซึมๆหน่อยเพราะว่า <laughs> เขาโดนจำกัดเสรีอิสรภาพแล้ว <laughs> อืม